ค่ะ ก็หลังจากที่อ่าเมื่อกี้นะคะ ไปที่วัดน้ำใสมาแล้ว ตอนนี้ก็มาที่อ่าYasakaจินจ้านะคะ ก็คือประมาณว่าเป็นศาลเจ้า ก็อยู่ไม่ห่างกันมากค่ะ ก็ใกล้ๆแค่นี้เอง นั่งรถมาประมาณก็ อ่า ไม่ถึงสิบห้านาที ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับกีออนนะคะ ย่านที่ว่ามีเกอิชาอยู่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม แต่ว่าตอนนี้เราจะมาที่นี่ก่อน ก็คือตามเส้นทางของรถนะคะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากค่ะ เป็น สมแล้วก็คือปกติเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ทุกๆปีใหม่ เวลาปีใหม่เขาก็จะมาไหว้พระขอพรกันที่นี่นะคะ มันก็คือแบบสถานที่เขาดาว ก็เข้าวัดมาแล้ว ขอล้างมือก่อนนะคะ เป็นธรรมเนียมค่ะ เข้าวัดต้องล้างมือ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขอพรเผื่อนะคะ